อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ก็เช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราทำข้าวต้มกินกันครับ เป็นข้าวต้มไก่นี่นะครับ หม้อในเราก็ตั้งข้าวต้มไปก่อนนะครับ ส่วนนี้ครับกระทะเดี๋ยวเรา มาเจียวกระเทียมกันก่อนครับ ไว้สำหรับโรยหน้านะฮะ นี่ครับข้าวต้มของเราก็ได้ เดือดพอดีครับ เดี๋ยวเรา ใส่แครอทลงไปก่อนครับ อันนี้เราหั่นแครอทเป็น ลูกเต๋านะครับ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ตอนเดือดเนี่ยนะฮะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองขึ้นนะครับ มันคือ สิ่งสกปรกนะครับ เอาขึ้นนะครับ กระทะนี้เรามาเจียวกระเทียมกันครับ นะครับ ก็ คอยดูพอเขาใกล้ๆเหลืองแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ ระวังไหม้นะฮะ กระเทียมนี่ไหม้ง่ายหน่อย เนี่ยนะครับ หอมแล้วครับกระเทียม ส่วนหม้อข้าวต้มเราก็ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ เขาจะได้นิ่มๆนะครับ นะครับ เหลืองๆแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวความร้อนเขาจะยังอยู่ เดี๋ยวเอาขึ้นได้เลยครับ พอเอากระเทียมขึ้นแล้วก็เหลือกระเทียมบางส่วนไว้ครับ เราเอาไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆลงไปเลย ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับ ทอดกับกระเทียมเจียวของเราเมื่อกี้นะครับ ทอดให้สุกครับ พอสุกครับ เราก็ใส่พริกไทยลงไปเลยครับ ปรุงรสครับ ใส่ซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงครับ จะได้น่าทานครับ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ นะครับ ข้าวก็นิ่มน่าทานแล้วนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สครับ ส่วน ไก่ของเราก็ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวใส่ชามแล้วก็ใช้วิธีตักราดก็ได้นะครับ บางคนนี่เขาก็จะเอาผัดไก่อย่างนี้เสร็จครับ เขาจะ ใส่ลงไปในหม้อด้วยเลย แต่นี้ไม่เอานะฮะ เดี๋ยวกลัวปรุงรสเข้มข้นไป เดี๋ยวมันจะเข้มไปนะครับ ก็ใช้วิธีตักราดเอาแล้วคลุกๆเอานะครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟใส่จานกันครับ นี่นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีข้าวต้มนะครับ มี ไก่ของเรานะครับ <coughs> กระเทียมเจียวนะครับ ก็ตักเสิร์ฟเลยครับ นี่ครับ โรยหน้าด้วยผักชีหน่อยจะได้น่าทานนะครับ <coughs> เป็นอีกหนึ่งเมนูเช้าอาหารเช้าง่ายๆนะฮะลองไปทำดูกันครับ อย่าลืมติดตามเพจ mumjung แล้วก็ Reality Thailand Channel คลิก Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ